สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะว่ารักครั้งนี้จะจบลงจริงๆไหมนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะระหว่างคุณกับเขา จะมีการปรับความสัมพันธ์จะมีการปรับความเข้าใจไหมนะคะ เริ่มต้นที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ Nine of Swords สิบเหรียญ Nine of Cups นะคะ Page of Pentacles The Empress ค่ะ หกไม้ Strength อืม เหมือนที่ผ่านมาคุณก็เหนื่อยกับการวิ่งตามความรักเนาะ เหมือนกับว่าคุณเป็นฝ่ายที่วิ่งตามเขาอะค่ะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้ว อีกนัยหนึ่งนะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งอะ อืม จริงๆแล้ว ตัวคุณไม่ใช่ว่าจะ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ว่าจะขาดคนเข้ามา เออ มันเหมือนกับว่าก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองยังไม่ได้สนใจ ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะ ยังโฟกัสกับเขาคนนี้อยู่ค่ะ อืม แปดดาบนะคะ Judgment และ Queen of Cup โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชีพจรลงเท้าก็ได้เนาะ ในช่วงนี้ตอนนี้มันเหมือนกับว่าการงานมันต้องมีการเดินทางมากขึ้น เอ่อ มีการติดต่อประสานงาน มีการเดินทางออกต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างที่จะชีพจรลงเท้าเลยทีเดียวแล้ว ถ้าเป็นด้านความรักแล้วว่าตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่เขาเรียกอะไร มีเสน่ห์ เป็นคนที่อาจจะมีคนแอบชอบเยอะ หรือว่าจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้คุณโฟกัสที่เขาคนนี้คนเดียว เขาแบบอยู่ใกล้เขาแล้วคุณรู้สึก happy ending อะ มันมีความสุข มันมีความอบอุ่นใจอะค่ะ รู้สึกว่าเขาเป็น safe zone ของคุณนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่าคิดถึง แล้วก็ยังรักอยู่ ยังมีใจอยู่ ยังอยากที่จะปรับความเข้าใจกันมากกว่า ยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ อืม ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้า ถ้าดูโดยรวมแล้วเป็นคน perfect คนหนึ่งแหละ อืม เพียงแต่ว่าด้านความรักเนี่ยมันอาจจะขาดการดูแล take care กันเนาะ เพราะด้วยพลังงานของชาวธาตุดินแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ take care ดูแลไม่เก่ง หรือว่าไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะค่ะ มันก็เลยอาจจะขาดตรงนี้ไปในเรื่องของความรักนะ แต่ในตรงนี้ค่ะมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ มีพลังงานของการปรับความเข้าใจกัน อืม เพราะว่ายังไงแล้ว ไม่ว่ามันจะมีปัญหายังไง หรือ เอ่อ อาจจะไม่เข้าใจกันในบางเรื่องในบางอย่างนิสัย เรื่องนิสัย ทัศนคติที่ไม่ตรงกันในบางข้ออะค่ะ ยังไงแล้วคุณก็ยังอยากที่จะอยู่ใกล้ๆเขาอยู่อะ คนคนนี้มันเหมือนกับ คุณสามารถปรึกษาได้ในทุกเรื่อง สามารถคุยได้ในทุกเรื่อง แล้วก็ เขาเป็น safe zone ของคุณอะ อย่างที่มิกาบอกเนาะ ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ค่ะ พลังงานของแปดดาบยังรักยังรอยังเหมือนกับ ผูกพัน Judgment และ Queen of Cups ค่ะ จะมีการตัดสินใจที่จะ เอ่อ กลับมาคุยกันใหม่ คบกันใหม่ หรือว่าเขาเรียกมีการปรับความเข้าใจกัน มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ณตอนเนี้ย มันยังไม่ได้ขาด ยังไม่ได้แบบมีการ move on กันแบบจริงจัง มันเหมือนเป็นอะไรที่ต่างฝ่ายต่างอาจจะหยุดแล้วก็ทบทวนความสัมพันธ์ หรือว่าถอยคนละก้าว เพื่อจะมาดูว่าตรงไหนที่ต้องปรับ หรือยังไปต่อกันได้ไหม จริงๆแล้วคุณกับเขายังรักกันอยู่ไหม เหมือนกับต่างฝ่ายต่าง อ๋อ เขาเรียกอะไร ตกตะกอนความคิดตัวเองอะค่ะ ว่าจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหม แต่บอกเลยว่าสำหรับชาวธาตุดินแล้ว คิดทบทวนตัดสินใจแล้วที่จะไปต่อความสัมพันธ์ แล้วยังไงแล้วยังเลือกที่จะ คบเขาคนนี้ ยังเลือกที่จะมีเขาคนนี้ในความสัมพันธ์ค่ะ บอกเลยว่ารักรอแล้วก็ต้องการที่จะปรับความเข้าใจ เคลียร์ใจกันมากกว่า ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย The High Priestess เขาก็รู้สึกถึงความอึมครึมไม่ชัดเจน รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันยังไม่สามารถจะ เอ่อ เปิดใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่สามารถที่จะ แบบรู้สึกได้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนอะ เออ ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวคุณเองรักเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม รักเขาเหมือนที่เขารักคุณไหมเนาะ แต่ก็บอกเลยเขาว่ายังไงแล้วอะ ยังต้องการที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะตอนนี้เวลานี้เนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์เขา เขาชอบคุณแบบจริงจังตั้งแต่แรกอะค่ะ สามเหรียญเนาะ ยัง ยังอยากที่จะมีกันและกันน่ะ ยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์สามถ้วย อย่างที่มิกาบอกนะว่าเขาเจอเขาปิ๊งอะ มันเป็นอะไรที่เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะค่ะ ความรักระหว่างคุณกับเขาอะ อืม เหมือนเขาได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่ถูกใจอะ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องยอมรับแหละว่าทุกคู่มันมีปัญหาค่ะ แต่ความรู้สึกของเขาณตอนนี้เวลานี้เขายังรักคุณอยู่ แล้วเขายังต้องการขอโอกาสกับคุณอยู่ ขอโอกาสที่จะคบที่จะดีลต่อ ขอโอกาสที่จะไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เหมือนขอโอกาสที่จะปรับตัวปรับความเข้าใจกันมากกว่าค่ะ ยังไงแล้วยังรู้สึกดี ยังไงแล้วยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม Judgment เก้าดาบ Queen of Swords รักค่ะ แต่ก็เหนื่อยเนาะ รักแต่ก็เหนื่อย แต่ก็รู้สึกว่ามันอุปสรรคปัญหามันเยอะ หรือว่ามันมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะ ก็ค่อนข้างที่จะเครียดกดดันพอสมควร หรือในที่นี้สภาวะแวดล้อมรอบๆตัวเขาอะมันกดดันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน พ่อแม่พี่น้องที่เขาต้อง support ในตรงนี้ค่ะ อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่มันกดดันตัวเขาด้วยนะ อ่า Queen of Swords สองไม้ The Devil อ่ะเขารักเขาหลงเสน่ห์คุณนะ เขาก็ตัดคุณไม่ขาด เพราะตรงนี้แหละค่ะ แปดไม้ รักค่ะ และยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์เนาะ อย่างที่มิกาบอกนะ ว่าอาจจะมีโกรธกันงอนกัน มันก็แค่ชั่วครู่ชั่วคราวอะค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วหายโกรธหายงอนก็ยังอยากที่จะไปต่ออยู่ดี ยังไงแล้วยังอยากที่จะรัก ยังอยากที่จะไปต่อสานความสัมพันธ์ต่อค่ะ โอเคค่ะ มาดูนะคะว่าเขามีใครคนอื่นอีกไหมนอกจากคุณนะ สี่ดาบ Page of Wands เหมือนที่เป็นอยู่ก็เครียดอยู่แล้วเนาะ แต่มีโอกาสค่ะว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ จะมีคนเข้ามาปิ๊ง มีคนเข้ามาขายขนมจีบเขานะ Page of Swords แต่เขาก็เป็นคนที่เปิดใจยากเหมือนกันนะ เอ่อ ในตรงเนี้ยค่ะ เก้าเหรียญ The Hermit อืม ก็บอกเลยค่ะว่ามีคนมาแอบปิ๊งแอบชอบเขา มีคนอยากจะขายขนมจีบเขาในตรงนี้ แต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดใจและเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะ อืม เขายังอยากที่จะทบทวนความสัมพันธ์นี้กับคุณ ยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้กับคุณค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะจบลงจริงๆไหม สามไม้ค่ะ สี่ไม้ค่ะ The Lover อ่า ยังไม่จบได้ง่ายๆนะคะ ในตรงนี้พลังงานขึ้นมายังไงแล้ว ยังมีการที่จะปรับความเข้าใจกันอยู่ ยังมีการกลับมา return คืนดี มีการกลับมาขอโอกาสขอ เอ่อ ไปต่อความสัมพันธ์ค่ะ The Magician เนาะ ด้วยตัวตนของทั้งเขาและคุณนะคะ มันเหมือนกับว่า ยังไม่ยอมให้รักครั้งนี้จบลงง่ายๆหรอก ยังทำทุกอย่าง ทำทุกวิถีทางอะค่ะ เพื่อจะประคับประคองความสัมพันธ์นะ สองเหรียญค่ะ Infinity นะ ยังตัดกันไม่ขาดค่ะ สามเหรียญนะ มีการคิดวางแผน เอ่อ อนาคตร่วมกันนะคะ The Tower The Chariot อืม และ เจ็ดเหรียญก็ให้ระมัดระวังเรื่องที่จะมีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ แต่มันก็ไม่มีพลังงานของการ move on มันยังมี เอ่อ เขาเรียกอะไร มันยังเป็นอะไรที่ยังต้องปรับตัวกันอยู่ค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเคค่ะ ถ้าถามว่า เอ่อ คุณกับเขาจะจบลงจริงๆไหม มันยังไม่ได้จบลงได้ ได้ง่ายดายขนาดนั้น ยังมีการกลับมาคืนดี ยังมีการกลับมาปรับความเข้าใจ มีการกลับมาคบกันใหม่ค่ะ คุยกันใหม่ ดีลกันใหม่ หรือว่ายังสามารถที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ได้เนาะ เพราะว่ายังไงแล้วยังรักอะค่ะ มันเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างยังรักแหละ เพียงแต่ว่าอุปสรรคปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะเป็น เอ่อ มีอีโก้อะ ต่างคนต่างมีอีโก้อะค่ะ แล้วมันปรับ มันจูนกันไม่ติดอะ ปรับกันไม่ได้ มันก็เลยมีการทะเลาะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แต่ปัญหาในที่นี้ในข้อหนึ่งมันก็มาจากเรื่องของความหึงหวงด้วยนะ เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคน friendly เขาเป็นคนอัธยาศัยดี หรือประเด็นอาจจะเป็นที่ชาวธาตุดินเองก็ได้นะคะ ที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามารุมล้อมเยอะอะ มันก็จะเกิดปัญหาของการหึงหวงกันเกิดขึ้นได้ และในตรงนี้ค่ะ สองเหรียญกับสามเหรียญเนาะ บอกเลยว่าตัดกันไม่ขาด อาจจะมีความไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังรักกันอยู่ ความรักยังอยู่ ยังตัดกันไม่ขาด แล้ว เหมือนการกลับมาคุยกันอะ มันเป็นอะไรที่คุณกับเขาอะค่ะ มันมั่นคงกว่าเดิม แล้วยังมองไปถึงการสร้างอนาคตร่วมกัน มันมองไปถึงการคบกันแบบจริงจังกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ The Tower เข้ามานะคะ แล้วก็ The Chariot มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ขาดการดูแล take care กันนะคะ แล้วมันจะทำให้มีปัญหากันได้ง่ายๆในตรงเนี้ย เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ยังมีการทบทวนความสัมพันธ์และมีการทบทวนอยู่ค่ะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นะ เหมือนกับว่าปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ เวลาที่มันมีปัญหาเข้ามาเนี่ย มันก็รู้สึกว่าอยากที่จะยุติ อยากที่จะจบความสัมพันธ์ไงด้วยอารมณ์ขุ่นมัว แต่พอที่เวลาผ่านไปอะ ยังไงแล้วมันก็ตัดใจจากเขาไม่ได้ค่ะ มันเหมือนปัญหาอุปสรรคมันยังมีมาอยู่ แต่ถ้าถามตัดกันได้ไหม ยังตัดกันไม่ได้ค่ะ อ่ะ ขอดูพลังงานของไพ่ต้องการบอกอะไรกับคุณค่ะ หกถ้วยค่ะ ยังไงแล้วเขายังก็เลือกระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับสัมพันธ์กันเนาะ เขาก็เลือกที่จะขอโอกาส คุณก็เลือกที่จะให้โอกาสเขา อ่า แปดไม้นะคะ ยังไปต่อได้แบบยาวๆนะกับรักครั้งนี้ค่ะ อืม ก็บอกเลยค่ะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาต้องปรับตัวกันนั่นแหละ เหมือนกับทุกๆคู่มันก็มีปัญหากันหมดอะค่ะ เพียงแต่ว่าใครจะปรับได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ใครจะเป็นฝ่ายยอม ใครยอมก่อนได้เปรียบนะคะ ในตรงนี้ก็เหมือนกับว่ามันจะทำให้บรรยากาศของความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือต้องคุยกันเหมือนกับ เอ่อ คนละครึ่งทาง นิสัยที่คุณไม่ชอบให้เขาทำ นิสัยที่เขาไม่ชอบให้คุณทำในตรงนี้ต้องเคลียร์กัน ต้องคุยกันเนาะ มันเป็นเรื่องการปรับตัวมากกว่าค่ะ และเป็นเรื่อง เอ่อ ทำความเข้าใจกัน เพราะตรงนี้ต่างคนต่าง ยังอยากให้โอกาสกันและกันอยู่ และยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์ ถ้ามีการเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับถ้าได้คุยได้เคลียร์ใจกันแล้วอ่ะบอกเลยว่ามันความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อกันได้แบบยาวๆค่ะ ถือว่าจะราบรื่นขึ้นดีขึ้นนะถ้าผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาช่วงนี้ไปค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ มิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ